จงดูไว้ทุกเฟรมภาพ ทุกการเคลื่อนไหว และทุกความตระการตา มาจากหยาดเหงื่อและคราบน้ำตาของพวกเขา Ufotable
この長い戦いが今夜終わるかもしれない。
ดาบพิฆาตอสูร The Movie ปราสาทไร้ขอบเขตภาคหนึ่ง
いい夜だね。
ปฐมบทแห่งไตรภาคสุดท้ายของสุดยอดอนิเมะแห่งยุคศึกตัดสินระหว่างพลพรรคนักล่าอสูรเผด็จศึกราชันแห่งเหล่าอสูรกายคิบุสึจิมูซัน แต่แล้วแผนรุกฆาตของพวกเขาดันถูกตลบกลับกลายเป็นแผนลวงบีบให้เหล่านักล่าอสูรตกลงสู่วงกตที่ไร้ทางออกแห่งปราสาทไร้ขอบเขต
絶対に逃がさない。やってみろ。できるものなら、かまど炭治郎。
ทุกการต่อสู้ทุกเพลงดาบทุกกระบวนท่าคือความแค้นที่รอวันสะสาง Ufotable ยังคงยืนหนึ่งในวงการอนิเมะกับการประสานเทคนิคภาพ 2 มิติเข้ากับฉากหลัง 3 มิติที่เคลื่อนไหวแบบ 360 องศาได้อย่างลงตัวโดยเฉพาะฉากปราสาทไร้ขอบเขตที่ชวนตะลึงด้วย visual สุดล้ำเกินจินตนาการทุกมุมมองทุกองศาหมุนวนราวกับพาคุณดำดิ่งสู่ทุกมิติของการต่อสู้จากเสียงคมดาบที่กระทบกันเสียงระเบิดที่กระหึ่มโรงไปจนถึงเสียงพิณของอสูรข้างขึ้นที่ 4ที่ดังก้องราวกับหลอนอยู่ในหัวงานเสียงของหนังเรื่องนี้ถูกออกแบบมาให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ใจกลางสมรภูมิดนตรีประกอบไม่ต้องพูดถึงบิวอารมณ์กันสุดพลังผลลัพธ์ที่ได้คือความอลังการทางอารมณ์ที่สัมผัสได้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นทุกอย่างที่ว่ามาถึงจะทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบ
宴の時間だ。
ไฮไลท์ของภาคนี้หนีไม่พ้นการต่อสู้ระหว่างทันจิโร่กิยูปะทะอาคาสะที่ชัดเจนมากว่าพวกเขาเป็นลูกรักตัวจริงของอาจารย์โกโตเกะโดยเฉพาะอาคาสะที่ไม่มีคำไหนแล้วจะมอบให้นอกจากคำว่าเท่ระเบิดเรื่องราวของตัวละครนี้เต็มไปด้วยความหม่นหมองบีบหัวใจแม้แต่แฟนมังงะที่รู้เรื่องราวมาก่อนแล้วก็ยังต้องมีเสียน้ำตาถึงจะโดดเด่นในแง่ความอลังการแต่การเล่าเรื่องที่ยึดติดกับมังงะแบบช็อตต่อช็อตกลับกลายเป็นดาบสองคมอยู่ไม่น้อยบางช่วงที่ควรจะพุ่งสุดขีดกลับถูกขัดจังหวะด้วยหลาก flashback ย้อนอดีตตัวละครจังหวะแบบแต่เดี๋ยวก่อนแถมย้อนอดีตทียังยาวจนเหมือนแยกไปทำตอนพิเศษได้เลย ในมังงะหรืออนิเมะซีรีส์วิธีเล่าเรื่องแบบนี้อาจจะ work แต่พอมาเล่าอยู่ในรูปแบบของหนังที่ต้องการความกระชับ มันกลับรู้สึกยืดเยื้อไปนิด ผิดกับภาคย่างเรืองรม ที่สลับฉากต่อสู้คู่ขนานได้อย่างลื่นไหล และตื่นเต้นกว่า แม้จะไม่อลังการเท่าก็ตาม ปราสาทไร้ขอบเขตภาคหนึ่งคือของขวัญชิ้นโตสำหรับแฟนดาบพิฆาตอสูร ความอลังการของภาพเสียงและอารมณ์ ที่ถาโถมเข้ามาจนทำให้คุณตื่นตะลึง จนไม่อยากคลาดสายตาสักวินาที แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ไม่เคยสัมผัสเรื่องราวมาก่อน อาจจะงงจนต้องเกาหัวว่าใครเป็นใคร เพราะฉะนั้นอย่าข้ามคัน เราขอแนะนำให้ปูพื้นด้วยอนิเมะซีรีส์ก่อนจะดีที่สุด แม้จะมีจุดสะดุดนิดๆกับจังหวะการเล่าเรื่อง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่านี่คืออนิเมะฟอร์มยักษ์ที่สาแก่ใจ และการรอคอยภาคต่ออีก 2 ปีทำให้เรารู้สึกไม่ต่างอะไร กับการติดอยู่ในปราสาทไร้ขอบเขตจริงๆ
さあ、始めようか。今宵皆殺しにしてやろう。あかんだ、กิยูさんと二人で赤田に。
ดาบพิฆาตอสูร The Movie ปราสาทไร้ขอบเขตภาคหนึ่ง วันนี้ในโรงภาพยนตร์ SF พิเศษ สมาชิก SF Plus ซื้อตั๋วหนังดาบพิฆาตอสูรในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium ทุกที่นั่งรับทันที มินิโปสเตอร์ลิขสิทธิ์แท้จำนวน1ใบ พิเศษที่ SF เท่านั้น สมาชิก SF Plus ดูดาบพิฆาตอสูรทุกที่นั่งรับทันที Special Ticket 1 ชิ้น มีให้สะสม 12 แบบที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา ห้ามพลาดกับชุด Demon Slayer Combo Set มาพร้อมกับแก้วน้ำลายสุดเท่ มีให้สะสม 2 แบบ ถังป๊อปคอร์นอร่อยจุใจ และพวงกุญแจลิขสิทธิ์แท้แบบสุ่ม มี 4 แบบให้สะสม ราคาเพียง 329 บาท แฟนตัวจริงห้ามพลาด จำหน่ายแล้ววันนี้ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา รีบมาดูกันที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่าอนิเมะภาคนี้สาแก่ใจคุณแค่ไหน ถ้าคุณรักอนิเมะก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย